สวัสดีครับผมคือ MOL GAMER นะฮะ แล้ววันนี้ผมก็อยู่เกม Thief นั่นเอง <laughs> โอ้เกมนี้เป็นเกมที่เพิ่งออกมาใหม่เลยนะฮะ โอเค จะมาลอง เล่นกันดูนะครับ ซึ่งผมได้ลองเล่นไปสัก chapter หนึ่งแล้วนะฮะ ก็ โอ้ถือว่าใช้ได้นะครับเกมนี้ ผมว่าภาพสวยมากและ สำหรับเนื้อเรื่องนี้ผมไม่รู้อะไรมากนะฮะ เพราะว่าผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ แต่ว่า สำหรับภาพและ แนวทางการเล่นหรือว่าระบบการควบคุม control ต่างๆผมว่ามัน โดยรวมแล้วก็คือมันดีนะฮะ เพราะว่า สำหรับเกมนี้ก็เป็นของ Square Enix แน่ๆก็เป็นมีเช็ค benchmark ได้นะครับว่าเครื่องของคุณรับได้เท่าไหร่นะครับ แล้วเครื่องผมก็ได้เล่นได้ระดับ very high ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันมีระบบ Ultra หรือเปล่า แต่ว่าผมก็เล่นไปเถอะครับ โอเค นี้เราจะมาดูการตั้งค่าเสียงกันนะว่าโอเคตั้งมาแล้ว ช่างมันนะ โอเคแล้วผมจะไปเล่นกันดีกว่านะ โอเคครับ ลุยเลยนะฮะ จะเริ่มใหม่เลยครับ ด้วยระดับมีระดับ rookie นะ rookie ลูกโลโก้ กับ Thief แล้วก็ Master ก็คือระดับยากสุดเพราะว่า Thief ก็คือระดับ normal แล้วมีมาสามารถ custom ได้เองว่าคุณอยากได้ แบบไหน นะฮะแล้วก็มีโฟกัสเปล่า no focus ประมาณนี้แต่ว่าแบบ ยากสุดก็ไม่มีเทรนเนอร์อะไรเลย ไม่มี tutorial อะไรเลยบอกสักอย่างไม่มีบอกเลยว่ากดปุ่มอะไรเงี้ย แล้วแต่คุณจะตั้งนะฮะว่าคุณอยากจะเอาแบบไหนนะผมก็จะแบบหมด Thief ไปแล้วกันเป็น new game ไปนะผมโอเค นะฮะ ต้องบอกก่อนนะว่าเกมนี้มีภาพสวยจริงๆนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้ลองก็ต้องไปหามาเล่นกันนะฮะ Steam โอเค แต่เกมนี้ไม่เห็นมีแบบกล่องไม่เห็นมีนะฮะ ว้ามาแล้วครับผมโอเคนี่ก็เมือง นี่คือ เมืองนะ
There's one thing this city's taught me. You can put a price on anything.
อะไรนะมี บางสิ่ง
Secrets, reputations,
ผมแปลไม่ออกหรอกครับ
a life.
ชีวิต
And trust? If you have to ask, you can't afford it.
ก็ใครแปลออกก็แปล เอาเลยนะฮะ
But then I suppose none of that matters when you're me.
ผมก็แปลไม่ออกนะครับ ผม ไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับ ผม
After all, when did I ever pay for anything?
อันนี้คือในบ้านอ่ะมีแค่นี้เหรอ โอเคครับผม ว้าวเดี๋ยวปรับ FPS แป๊บนึง โอเค เรียบร้อย นี่ดับเทียนนะครับ กดตัว E
Too much light.
ปั๊บเพื่อดับไฟนะ เพื่อไม่ให้แบบ คนในนี้มัน รู้ตัว
Let's make it a little more cozy in here.
โดของก่อนครับ โดของ ชอบจริงเรื่องโดเนี่ย โดก่อนครับ โดก่อนหนึ่งชิ้น เฮ้ย นี่มันโต๊ะนี่ โดให้หมด โดให้หมด อย่าให้เหลือ ของมีค่าทั้งนั้น นี่นี่นอนไปเถอะมึงอะเปิดประตูดับไฟก่อนดับไฟ ดับไฟเลยโอ้ภาพก็ นี่ครับสวยไหมครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะภาพสวยจริงๆ เปิดตู้มาโดของปืนชักมา ไม่มีที่อะไร ชักบนอะ โด เฮ้ยมึงตื่นนะเว้ย ได้ยินเสียงมึงอะอย่าสัตว์อย่าทำนิสัย โจรมาขโมยมาขัดขวางโจรมัน บาปนะเว้ยถ้าเกิดมึงจับกูได้มึงบาปเลยนะเว้ย ขัดขวางความสุขของกูเนี่ยกู มีความสุขกับการโด มีกันไกลมีกันไกล โดหมดเลยมึงเก็บยังไงวะไอ้เหี้ยแม่ง มึงเอาอะไรมาใส่วะเนี่ยมึงได้หลายอย่างแท้ โอเค ว้าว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 ไอ้เหี้ยนี่อะไรเก็บได้ป่าวะไม่ได้นี่วะโอเคครับผม มาที่หน้าต่างโดดออกไปเยี่ยมโอ้โหด้านล่างมีคนด้วยนะฮะ วิ่งไปเลยนะครับผมโอเคกด E E ค้างไว้นะครับผมกด E ค้างไว้ เพื่อเปิดหน้าต่าง แล้วกด E lift นะก็คือ E เนี่ยย้ำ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 เนี่ย ก็เปิดหน้าต่างออกมาเย้โอ้โห นะ อ่ะ เดี๋ยวโอเคไปอย่างนี้นะ ก็คืออย่าไปใกล้กรงนกมันจะเกิด alert นะผมโอเค ค่อยๆไต่ระดับโอ้ยเชี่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 ยน้ำหนึ่งเชี่ยน้ำหนึ่ง
Someone's That painting's more my taste.
โอเคนี่รูปภาพนะผม
Take a closer look.
ต้องหาสวิตช์ที่ปลดล็อกได้ ถ้าเกิดปลดล็อกได้นะครับไอตรงกลางๆขาวๆที่มันขึ้นตรงกลางจอมันจะเป็นจุดๆสีขาวนะฮะ เราต้องค่อยๆนะเฮ้ยเชี่ยมันไปไหนเนี่ย จำได้แถวนี้ อ้าว นี่เจอแล้ว แต่ละครั้งเนี่ยอยู่ไม่ใช่ที่เดิมนะครับสมมติคุณเล่นครั้งแรกไปแล้วพอมาครั้งที่สองอ่ะเปลี่ยนที่ครับย้ายจุด วิธีการพลิกล็อกก็คือเนี่ย คลิกให้มันเป็นสีขาวจุดเนี้ยนี่ครับผมกดตัว E แล้วคลิกแล้วไม่ใช่คลิกก็คือแบบเลื่อนเมาส์ให้มันเจอจุดสีขาวแล้วกดตัว E อีกที แล้วก็เลื่อนเมาส์ไปอีก เห็นเป็นสีขาว นี่วะนี่ขาวแล้วกดตัว E ปั๊บเรียบร้อยครับผม เนี่ยไหนดูซิมันมีอะไรบ้างในตู้เซฟเนี่ย เปิดมาเลย โอ้โหเพชรเม็ดเท่าควายเลยว่ะ โดแม่งไงอยู่แล้วอ่ะกูมาแล้วกูต้องโดครับ อะไรเนี่ย ทำไมกูวิ่ง ใครมาวะ
Well, they do call the rooftops the Thieves' Highway.
ไม่มีคนอยู่ข้างบน หรอวะ
I just hope that's not who I think it is.
Just hope not me ฉันหวังว่ามันไม่มีใครมา โอเค rope arrow ได้ เป็นไอเชือกครับเอ้า แล้วทำไมตัวหนังสือเป็นอย่างนี้ปกติมันให้กดเลข8นะเนี่ยเพื่อ equip นะฮะ เลข8แล้วกด Y ค้างไว้เพื่อการ hold observe ก็คือหาจุด ที่เราต้องการไปนะฮะ แล้วก็จะกด คลิกซ้ายค้างไว้ปั๊บมันก็จะเล็งอย่างนี้โอ้โหดูธนูครับเหมือนมากครับผมยิงไปเลยครับวับจึ๊บนะฮะโอ้โหเยี่ยมไปเลย แล้วก็จะโดดเอาแล้วเชือกอยู่ไหนเนี่ย เนี่ยเชือก นี่ใช่ไหม โอเคขึ้นไปด้านบนครับผม W ค้างไว้ครับผมเพื่อขึ้นไปด้านบน โอเคนี่ครับผมขึ้นมาตรงนี้ โดดลงไป
Aaron.
อีรินครับ
Of course it is.
ใช่ไหมเนี่ย
Care to make a little more noise next time?
How else would you know it was me? Basso did tell you we were working together on this, right?
อีนี่ มีชื่อว่าอีรินนะครับผม อีนารินนะ
Well, I showed up, so what do you think?
<laughs> I think you haven't changed a bit. Come on, it'll be just like old times.
เอาให้กูไปไหนเนี่ยกูวิ่งตามครับวิ่งตามครับผมวิ่งตามครับ โดดครับชึกโอ้โห โดดนะฮะโอเคโดดครับจึก เอ้ายิบหายโดดไม่ทัน จึกนี่ครับความน่าเล่นของเกม Thief นะฮะ นี่โดดแล้ว โอ้โหสไลด์ลงไปด้านล่างชึบโอเคนะฮะ มากับอี รินครับ
Glad you could make it.
ก็อยู่ นี่
Did you pick that route because it was fast or because you thought it'd be fun?
Can it be both?
Come on, let's get Basso his commission.
โอเค กูไป <laughs> ผมก็ฟังไม่รู้เรื่องแล้วผมก็โอเคโอเคแบบนั้นแหละโอเคนะผมเข้ามากันในนี้นะ โอ้ โหตูดเธอ
Are you going to use any of those shadows, Lady Lamplight?
ช่างงามเหลือไร ขอนั่ง ดูใกล้ๆ
I was just scouting ahead.
ได้ไหม <laughs>
I always like to go first.
โอเคมีทหาร2ตัวนะผม ไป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 เอ้ยมันได้ยินเดี๋ยวมันได้ยิน ถ้าเกิดเป็นรูปตาขึ้นเมื่อกี้แสดงว่ามันต้องได้ยินนะ
You should get yourself one of these.
เฮ้ย มึงควรจะ
See you on the other side.
อะไรเพื่อตัว เองเลย
Looks like I won't be going that way.
ให้เราหาทางอื่นไปนะครับโอเค
Let's finish unloading before summer's day is over.
ผมแปลได้ เป็นบางคำนะโอ้ยเดี๋ยว
Why not drink to a job well done first?
โดก่อน โดก่อน โดก่อน
We can't just leave the cart out here.
โอเค โดนั่ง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 
It's festival time. Your average thief will be under a table in an alehouse.
โดโอ้โหมีของให้โดตลอด ทางนะ
And the watch will be liquored up too.
ถาม จริงมึงกระเป๋ามึง
I'm not haggling fines with a drunk guard again.
เป็นยังไงวะสัตว์ อยากเห็น กระเป๋ามึงจุง ใส่ของได้เยอะแท้
Garrett, come on.
เฮ้ยอ๋อเราชื่อแกเรตเหรอวะ อันนี้
Jealous of the claw? I made it myself.
เดี๋ยวฉันทำเหมือน
I'm sure the watch will be very impressed.
ตัวเอง
They'll certainly hear us coming.
They'll have to catch me first.
Just be aware of your surroundings.
It's not about taking in the sights, Garrett. It's about taking in the loot.
You do still steal, right?
เรื่องมึงกูไม่ฟังมึงหรอก
I've been stealing since before you could crawl.
ให้กด Y เพื่อ observe หน้ามันก็คือดูมันอีเหี้ยเนี่ยแต่เราไม่ดูครับผม
There's the Garrett I know. How about a friendly wager? Let's see who can
โอเคเราจะมาที่ตรงนี้เลยนะฮะ กด R ครับผม เรียบร้อยกูจะปีนขึ้นไป แล้วก็มุดมาทางนี้โผล่มาเจอหน้ามึงพอดีเลยว่ะ เฮีย
Look what I found. <sighs> You and me out on the town?
มึงกับกูนะจะออกมาจากเมืองนี้
Why did we stop doing this again?
Do you really need to ask?
โอเคเดี๋ยวเข้ามาในบ้านคนเดี๋ยวสุดเดิมเราก็คือต้องปิดไฟก่อนนี่ปิดไฟใส่ก่อนนะ เรียบร้อยครับเดี๋ยวหามุ้งก่อนจะได้นอนนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะ
Pays to keep a low profile in places where I'm not
pick lock นะ ฮะสูตรเดิมครับผมกดตัว E นะฮะเลื่อนเมาส์ไป กดตัว E นะผมโอเค
There's a lot of those places.
pick lock เข้าไปเปิดเข้าไปครับผมเกมนี้เป็นเกมแนวแบบว่าไม่แบบคือเน้นฆ่าคนน้อยที่สุดนะผมก็คือว่า ความจริงมันฆ่าไม่ได้หรอกครับผมแต่ว่า มันฆ่าได้แต่ว่ามัน ความจริงมันคือโจรนะฮะแต่ว่าคงไม่เน้นในเรื่องการฆ่าเท่าไหร่ครับมันเป็นเกมไม่ใช่แนว จะว่าแนว stealth ก็คือการฆ่าใช่ไหมรอบสังหารแต่ว่าอันนี้มันก็ไม่ได้สังหารนะมันจริงๆไง แอบไปเรื่อยๆคือแบบทำเนียนที่สุดแบบไม่ให้ใครเห็นเรานะโอเคประมาณนั้นอ่าฮะจุ๊บ โอเค ต้องทำเนียนแล้วปิดฝาไว้ด้วยดูของแล้วปิดฝานะเรียบร้อยเรียบร้อยไป
If you're going to urinate in the street like a watchman, at least do it out of the light. Everybody can see you.
อย่างนี้นะครับผมโอเคครับ วิ่งไปเลยโอ้โห กด E ค้างเอาไว้เหมือนเดิมนะครับผม
Every day I'm reminded what a catch you were.
จะเปิด หน้าต่างจะเปิด หน้าต่าง กูกดก่อนแล้ว มันโอเค ปีนเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ โอเค มันอยู่ด้าน บน
So how much did you steal? <laughs>
หัวเราะ เฮียอะไรมึง
It's not how much you steal. It's what you steal.
And how you steal it.
อะไรพวกมึงเนี่ย
Looks like this primal stone thing that Basso wants is in the ceremony room at Northcrest Manor.
ก็ไม่รู้ เรื่องเลยวะ แปลไม่ออกนะครับผมไม่เก่งภาษาอังกฤษทำยังไงดีวะถึงจะรู้เรื่องนี้
It's the Baron's mansion.
เป็นแมนชั่นของบารอนนะ
Won't be easy.
อยากดูนั่นเหรอเนี่ยไม่ใช่
Worried?
Yes, so should you.
<laughs> มีปัญหา นี่
I'll be fine.
มาดิไม่กลัวหรอกเลย
I'll pick up your slack.
This job's getting more complicated by the second.
โอเคครับผมโอเคครับ โอเคนะครับผมมาต่อกันเลยดีกว่านะฮะโอเคนะฮะ เดินไปครับผม อย่าให้มันเห็นตัว
We can't let the Baron's guests see this thing giving out,
นะครับ โอ้ ไปเถอะ
and we can't frigging see without it.
ต้องค่อยๆเดินไปนะครับผมอย่า
Off and on all the time.
วิ่งหรือว่าอย่าอะไรครับ
So you can't fix it?
Do I look like an engineer to you? None of the staff can keep up with all his lordship's experiments.
โอเคเดี๋ยวมันเห็นนะผมอย่าให้มันเห็นเราดี กว่านะฮะ
Not going to be much of a brighter future if the lights don't work.
โอเคครับผม ตามอีนี่ไปนะฮะ เรามาถึงนี่แล้วเราจะโดของมันครับโดชวบนั่นไงรอเลยนะฮะ รอก่อนเลยเว้ย โอ้นม น่ารักจังเบย
Help the new boy, will you? He's been trying to light a fire basket for 10 minutes.
หื่นใน เกมนะครับขอร้องนะฮะ
What am I, his father? Go on before he sets fire to himself.
โอเคเราต้อง แบบว่า นี่ต้องค่อยๆเดินไปนะครับอีผู้หญิงนั่นมันขึ้นข้างบนไปแล้ว นี่ต้องค่อยๆจิกๆไปนะครับอย่าให้มันได้ยินเห็นไหมครับมันมีรูปดวงตาอยู่นะถ้าเกิดดวงตาเต็มเมื่อไหร่คุณโดนแน่นะฮะ ค่อยๆเดินไปนะครับยึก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 อย่างนี้นะฮะโอ้โหเอ้ยเดี๋ยว ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะ ด้วยอี นะผ่านได้ด้วยดีจริงๆครับผมโอเค อ๋อให้กด control ได้นะเพื่อเคลื่อนที่แบบช้าๆนะฮะ โอเคตรงนี้มีของไฮโด1ชิ้นเปิดมาเลย1ชิ้น Water Arrow เป็นกระสุนน้ำ นี่ครับกระสุนนี้ เฮ้ย กด Y Observe โอเค ยิงครับผมไฟดับเป็นที่ เรียบร้อย
Can't these damn things stay lit?
เก็บไว้ครับผม อ่าฮะเป็นไงครับผม เยี่ยมเกมนี้เป็นเกมแนวบอกแล้วว่าหลบๆซ่อนๆนะฮะไม่ใช่เกมแนวเปิดเผยตัวอะไรออกมาเฮ้ยชิวๆเตะมึงอะไรประมาณนั้นไม่ใช่นะผม
Every time I get it going, it fizzles out again.
โอเค
You couldn't set a cloth aflame if it was doused in oil, son. I'll show you how it's done. If you pack it together too close, then the air won't feed the flames.
I should know better. My family used to be charcoal burners.
Oh, yeah? <laughs> That's work you don't see much since the factories came.
โอ้ล็อก คอแม่งเลยครับ ตรงนี้จะสอนเราฆ่านะผมสอนไม่ใช่ฆ่าครับผม ไม่รู้ว่าฆ่าหรือเปล่าไม่รู้มันตายหรือเปล่านะแต่มันเป็นที่การ
I need to take him down quickly, quietly.
นี่ครับ take down กด Q ครับผมนี่เรียบร้อยเลย จุงบุย ออกมาดิไอ้เหี้ย อ้าวไอ้
What just happened?
คนเมื่อกี้ตายเลยครับ
Why'd you kill this guard?
ทำไมต้อง ฆ่ากาด
He was barely older than you.
เอ้ยทำไมต้องฆ่า
There's a guard, Garrett.
กาดด้วยวะ
Wrong place, wrong time.
เรามาผิดที่ผิดเวลา
You haven't changed, have you?
What's that supposed to mean?
It means I don't kill without thought or good reason, and I don't get paid for it.
กู ไม่ฆ่า
So basically it's okay when you do it, but not me. I see. I get it. But you know that guard? He's not going to wake up later and follow our trail to cause trouble.
ไปเหอะวะเหี้ยช่างมึงเหอะ
When any guards wake up, I'm usually long gone.
กูอยากจะไปแย่ละ แล้วเมื่อไหร่ที่การมันจะตื่นอ่ะ เดี๋ยวมาพลิกล็อกประตูกันนะฮะพลิกล็อกแม่งเลยนะ โอ้
If you're so eager to leave, maybe I should go first.
ปลดล็อก อุ้ยเดี๋ยวกดผิด เจอแล้ว พี่เจอแล้วนี่หว่านะโอ้ยนี่ เจอแล้วนะ เจอแล้วเอ้ย เจอแล้วดิโอ้ เรื่องมากถึงห้องมึงนี่เจอแล้วนะฮะโอเค เปิดเลย แก๊กออกไปเยี่ยม นะฮะ
You're holding me back.
Relying on that claw is holding you back.
โอ้โหเข้าไป ยังไวอะไอ้เหี้ยปีนไปไม่รอกูอะกูจะไปทางไหนอะ คิวเพื่อ take down suspicious people hurry before the guard reach โอเคแบบนี้นะฮะการที่ดีคนคิดว่าคุณ อย่าเพิ่งเอาขวดมาหนึ่งขวด ขวดไหนวะทำไมเป็นอย่างนี้วะเมื่อคืนเล่นยังเป็นเลข8อยู่เลยนะฮะ วางขวดไปครับผมโครง
Did I just hear something?
เรียบร้อย เดินไปไวๆครับมึงอะ ช้าจงเบย เข้าหลืบครับเข้าหลืบแล้ว
Who's there? Anyone?
โอเคเราจะ ไป
Either I heard something, or I need more sleep.
ตรงนู้นมีตังค์ให้เก็บแต่ไม่ไปหรอกขึ้นตรงนี้ดีกว่า นะฮะโอเคครับผม เกม Thief นะฮะ อุ้ย
Ugh,
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ring the frigging bells.
ลืม ไปนะฮะ
If you keep pacing up and down,
แต่มันเห็นตัวนะผมมัน จะ
you'll wear through those new boots.
รู้เลยนะผมว่าเกิดอะไรขึ้น
It's my girl, sir. She's presenting me to her father. He doesn't know I joined the watch.
นะฮะ ขึ้นเชือกไว้โอเค เชือกอะไรมันตรงดิก เลยวะ
The thing is, sir, he believes that ratsack rumor about us
โอเค
being on the take.
ฆ่าอีกแล้วครับผมมันฆ่าอีกแล้ว
You worried I might beat you to this thing? I'd share, probably.
I'm worried you're gonna get us both killed.
I can handle myself, okay? I can move faster, I can climb faster, I can...
ฉัน เครื่อง ไปคัตเตอร์ฉันปีนได้อย่าง
You can kill faster and make mistakes faster, I get it.
ไวและ เธอ ก็ฆ่าอย่างว่องไว
You're not in control.
เธอควบคุมมันไม่ ได้
That's why I'm better. <gasps> Deal with it. Let's just get the job done.
กูขโมยแม่งเลยจึ๊กเรียบร้อยครับผมนะ
I think we'll do it without this.
เสร็จกู ว้ามาเจอไอ้ตอนนี้แล้วรู้ซึ้งนะฮะ เนี่ย cutscene แม่งกระตุกนะฮะไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผม cutscene ครับ cutscene ไม่เข้าใจเหมือนกันเลยครัสโอเคนะฮะ ผมกำลังทำอะไรกันนะเปิดฝามาแล้วโอ้โหข้างในมันมีเพชรนะฮะ หยิบแม่งนะ
I'm guessing that's what we're after, the Primal Stone.
มึงเห็นไหมเพชรเม็ดนั้นน่ะ
Robes. Robes are always a bad sign.
Brothers Cornelius,
เป็นสัญญาณที่ห่วยหรือว่าอะไรอย่าง
Baldus, present
แล้วพี่น้อง
the keys.
ชาวคอร์นิลิส
That's Baron Northcrest.
แปลมัวดวดอะผมดวดหมดอะนะฮะ
Brothers of the Awakened, we are gathered here to usher this city into a new age, one of progress and industrial enlightenment.
ทำไมคนทุกคน ต้องปิด หน้าเหมือนไอ้เชี่ยนี่วะ
Let us begin the channeling of the primal.
โอเค โอเคครับกดลงไปครับจึ้งโอ้โหเป็นไฟประกายไฟนะครับ
Samla Strakakan.
เราก็ยืนเรียงตัวกันเอ้ยนี่ตัวเรานะครับผมชื่อว่าอะไรวะ
Sky Mama Kana.
กราเลสนะโอเค
Come on, let's go down there.
เฮ้ยมากันทางนี้เถอะฉันจะลงไปด้านล่างเถอะ
This will be fun.
No.
มีเรื่องสนุกแล้ว
We're done here. Job's over.
มา
What? Are you joking?
งานนี้จบแล้วอะไร นะ
Something's not right. It's too dangerous.
ฉันไม่ใช่เด็กๆนะ
And you're not ready yet.
ฟังสิ่ง อะไรนะมันอันตรายเกินไป
You know, I'm not a kid anymore. I can do this.
ฉันรู้ แต่ฉันไม่ใช่
I'm going down there with or without you.
อะไรวะ ช่างแม่งต้องไปแม่งละ
Not without this, you're not.
นี่ แจงเอามานี่นะเอามานี่ไม่ให้กูไม่ให้ ทำฉันรุนแรงเหลือเกิน โอ้โหที่นี่ก็ บ้านจะพังแล้วนะ โอ้โหมันอยู่บนนั้นนั่นนะเห็นยังเอามานี่เอามาฉันมึงโยนไปเฮี้ยไหนมึงเนี่ยโอ้
Don't move!
ยายไป ได้นี่ของกูกูทำเอง ข้างล่างก็กำลังจะกลายเป็นโกโก้คันนะครับผม โอ้โหมาแล้วนะฮะ เลื่อนมาทางนี้เลย แตกนั่นไงกูนึกแล้วเชียว โดดลงมาจับเกาะมาได้ ก็เลย
Garrett, I'm slipping! Ah! Garrett, give me the claw!
ส่งนั้นให้กูไม่ทันแล้วนะฮะ ลงไปด้านล่างแล้วนะฮะไม่ทันแล้วนะผม โอ้โหระเบิดตูม กลายเป็นโกโก้คันไหมลุ้นกันครับจะเป็นโกโก้คันหรือจะเป็นมอสกัดนะดูกัน <laughs> โอวัลตินหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวโอ้ยเชี่ยวร่วงเหมือนกันครับตัวเราเกาะไว้ได้ครับเทพมากเลยโอ้เกาะขาเฮียนี้ไว้เลยนะ โอ้โหแน่นจุงเบย ดึงไว้ได้นะฮะ ชิบหายนะมึงโอ้เย่โอเคครับผมจบไปกันแล้วนะครับกับ part ที่1นะครับผมโอเคอย่าลืมติดตามชมกัน part หน้านะครับผม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ผมสวัสดีครับ